สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง JuniorStyle นะคะค่ะวันนี้นะคะ Junior ก็จะมาบอกหรือว่ามาแบบเอ่อเป็นการแบบแชร์ประสบการณ์แล้วกันในการหารายได้นะคะ จากช่องทางแอปพลิเคชันนะคะ Bigo ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการไลฟ์นะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่าการหาเงินจาก แอพบีโก้นี้นะคะ ให้แบบมีรายได้พันถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ต่อเดือนทำยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะคะ ค่ะหลายคนนะคะสงสัยกันว่าแอป Bigo เนี่ยได้เงินกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการไลฟ์พวกในวีบี้ยาย่าหรือแอปต่างๆ ที่ว่าเหมือนคิตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าคนเขาชอบโหลดมาเล่นแล้วก็มาไลฟ์แล้วสงสัยว่าเอ้ยเขาทำอะไรกัน ก็คือมันเป็นการไลฟ์แนวสไตล์เหมือนการคุยหรือว่าการเต้นการเซ็กซี่อะไรคือแล้วแต่แล้วแต่ความสามารถของ วี เจ นะคะอันนี้วันนี้จูเนียร์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการไลฟ์บีโก้นะคะก็น่าจะประมาณ หนึ่ง ปีนะคะว่าช่องทางการหาเงินนะคะจากบีโก้อ่ะมันมายังไงนะคะเหมือนอันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นจากการที่ว่าเราเริ่มไลฟ์เลยนะเหมือนถ้าเพื่อนๆโหลดโหลดแอปมาเล่นใช่ไหมแล้วก็มีคนเข้ามาครั้งแรกที่จูเนียร์เจอเลยก็คือจะเป็นการเหมือนแบบเอ้ย บางคนอะไม่รู้ใช่ไหมว่าการหาเงินจากการไลฟ์มันเป็นยังไง ถ้าแบบไม่มีคนสอนหรือว่าแบบเราเล่นโดยที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะคนที่ไลฟ์แรกๆอาจจะแบบตกใจเพราะว่าในรูปแบบของบีโก้อะมันก็มีหลายประเภทมากๆคุณเหมือนครั้งแรกที่จูเนียร์ไลฟ์ใช่ปะจูเนียร์ไลฟ์เพราะว่าอยากรู้ว่าการหารายได้อะมันมายังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ปะเราก็ต้องไปลองจูเนียร์ก็ลองไลฟ์แล้วก็ทีนี้อ่าเข้าไปครั้งแรกก็เปิดไลฟ์ปกติเลยในในแอปบีโก้อยู่ๆก็แบบคือมันจะมีเขาเรียกอะไรจะมีสังกัดแต่ละสังกัดเขาเข้ามาเพื่อที่จะสอบถามเราว่าเออสนใจเข้าสังกัดพี่หรือเปล่าแรกๆก็คือจะงงว่าสังกัดทำไมวะทำไมเราต้องเข้าสังกัดอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็ต้องไปถามจากคนที่ว่าเขาเป็น วี เจ อยู่แล้วใช่ไหมก็คือการที่ว่าไลฟ์การเป็น วี เจ ของอ่าแอป Bigo อ่ะ ทุกคนอ่ะจะต้องมีสังกัดเพื่อที่จะ เซ็นสัญญาในของบีโก้สัญญาของบีโก้ก็คือจะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะคะแต่ก็คือเราจะต่อก็ได้หรือว่าไม่ต่อก็ได้แต่ในก็ในการที่ว่าเราเซ็นสัญญากับแอปบีโก้แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นแอปอื่นได้นะหรือว่าถ้าสมมติอยากจะจะย้ายแอปอะค่ะก็ต้องทำเรื่องเหมือนแบบทำเรื่องย้ายให้ถูกต้องไม่ใช่แบบเล่นสองแอปเพราะว่ามันมีพวกรายได้ทั้งสองแอป ถ้าพูดถึงว่าทำไมต้องมีสังกัดเอออย่างแรกเลยก็คือการเข้าสังกัดนะคะก็เป็นการที่จะให้แบบ วี เจ ใหม่ๆอะค่ะเข้าไปเพื่อที่จะเรียนรู้ แอปพลิเคชัน Bigo ว่าในการไลฟ์อะเราต้องทำอะไรบ้างแล้วถ้าเป็น วี เจ ที่แบบแนวสายเต้นเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเต้นแบบที่ว่ามันโป๊เพราะว่ากฎของ Bigo อะมันก็จะมีในเขาเรียกอะไรขีดจำกัดของเขาว่าสามารถโป๊ได้ถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าแบบไม่มีสังกัดหรือว่าแบบไม่มีแบบเข้าไปเล่นเฉยๆแบบ รู้ว่าหาเงินได้แต่ไม่รู้ว่าการมีสังกัดอ่ะเพื่อที่จะเป็น วี เจ แล้วเซ็นสัญญาคือมันจะมีเป็นเรื่องของรายได้ของโบนัสของ Bigo อีกครั้งหนึ่งไอ้ตัวนี้แต่ถ้าไลฟ์ไปแต่ไม่มีไม่เป็น วี เจ ไม่เซ็นสัญญาไม่มีสังกัดคือมันก็ได้จากยอดเฉพาะที่ข้างหน้าคนเขาส่งส่งของมาให้ ส่งของขวัญมาให้ประมาณนี้แล้วก็ไว้แบบสังกัดก็คือไว้ในกรณีที่ว่าถ้าอยู่ๆเราไลฟ์แล้วมันเกิด user อ่ะคือเหมือนแบบเขาเรียกอะไร ไอ ดี ของเราอ่ะมันบินใช่ปะก็คือสามารถที่จะให้เขาอะค่ะช่วย ปลดเอาแต้มในสังกัดอะค่ะมาปลดในการแบบโดนบินโดนแบนอะไรอย่างเงี้ยในการไลฟ์แต่ละครั้งมันจะมีทั้งท่าแบบแบ่งประเภทเลยก็คือจะแบ่งเป็นแบบสามประเภทหลักๆเลยนะก็คือจะมีตัว วี เจ วี เจ ก็คือเราเราที่เป็นผู้ไลฟ์แล้วก็ตัว user user ก็คืออ่าคนใน Bigo เขาจะเรียกแทนคนที่เข้ามาชมมาดูไลฟ์เรานะคะว่า user อะไรอย่างนี้แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นอ่าเป็น broadcaster broadcaster นี่ก็คือเป็นเป็นแค่ตัว ไอ ดี ขึ้นมาแต่ว่าไม่มีตัวตนไม่สามารถตอบเราได้ก็คือเป็นบอทง่ายๆก็คือไม่สามารถตอบโต้เราได้แรกๆเข้าไปนะที่จูเนียร์ไลฟ์ก็คือว่าโอ้โหร้อยกว่าคนแต่คือเป็นบอทสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วคือเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าบอทมันคืออะไรใช่ปะแล้วก็ วี เจ นะคะเหมือนแบบถ้าเราชอบในการไลฟ์อยู่แล้วใช่ไหม วี เจ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเซ็กซี่ก็ได้ใครที่ว่าชอบคุยอ่าชอบเต้นชอบแบบมีความสามารถต่างๆในแบบพวกร้องเพลงหรือว่า stream เกมนะคะเราก็สามารถเป็น วี เจ ได้เหมือนของจูเนียร์จูเนียร์ก็จะเป็นสายเอ่อชวนคุยซะมากกว่าก็คือเราไม่จำเป็นถ้าสมมติว่าเหมือนแรกๆอ่ะที่โหลดโหลดแอปอ่ะความรู้สึกเราเองเราเข้าไปเฮ้ยทำไมมีแต่คนโปโปวะคือก็คิดว่าแบบไม่น่ากลัวแบบว่าแอปนี้อะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่เราไม่จำเป็นต้องโปก็ได้แล้วแต่ถ้าเราชอบที่จะไลฟ์อะค่ะก็สามารถที่ว่าลองโหลดแล้วก็ลองเล่นดูได้เพราะว่าในการแบบอ่าก็ดีกว่าถ้าอยู่เฉยๆแล้วไม่มีเงินลองไลฟ์แต่ก็ลองไลฟ์ดูเรื่อยๆคือเราไม่จำเป็นต้องยึดว่าเราต้องได้เท่าไหร่เท่าไหร่ต่อเดือนเราคิดว่ามันเป็นงานงานเสริมไปก็ได้อันนี้ถ้าแบบบางคนเขาไม่รู้ user นี้ถามว่า แล้วเราเราจะมี user มาเปย์หรือเปล่าใช่ปะมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันไลฟ์ของเราแล้วก็ในการไลฟ์อะค่ะเราก็เจอ user หลายประเภทนะมีทั้งเปย์แต่ว่าไม่ได้หวังอะไรแต่บางคนเปย์ก็หวังก็มีแล้วก็บางคน ไม่เปย์แต่ก็หวังประมาณนี้แล้วก็เหมือนบางคนอะคือง่ายๆว่า user อะบางคนเขาเข้ามาเพื่อที่จะแบบมามาคุยกับเราหรือว่าเขาชอบการที่ว่า user แล้วเขาอยู่ห้องไหนแสดงว่าเขาชอบเอ่อการเป็นเราเพราะว่าเหมือนบางคนอ่ะเขาเข้ามาเพื่อที่จะแบบระบายอ่ะคือคิดว่าเป็นการแบบรับฟังรับฟัง user หรือว่าเราแชร์เรื่องเราให้กันแล้วมันมี user หลายประเภทใช่ไหมการเป็น วี เจ จึงจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะว่าในการแบบดุลวิพิจารณาค่ะมันก็ตามอายุด้วยเนาะแต่ถ้าแบบคนที่อายุ สิบหก ปีก็คือ ผู้ปกครองจะต้องยินยอมด้วยนะคะ แล้วก็แรกๆการที่จูเนียร์จูเนียร์เองก็ยังเคยเจอใช่ป่ะแบบแรกๆที่เราเล่นอะแล้วเจอแบบหลังไมค์ก็คือเหมือนเป็นในข้อความอะแบบมีคนแบบทะลึ่งอะไรแบบนี้ทักมาอะไรเนี้ยเราก็ต้องแบบรู้วิธีการตอบหรือว่าไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ก็คือปล่อยปล่อยช่างเขาเพราะว่าเราก็คิดอยู่เสมอว่าถ้าถ้าเราไลฟ์อะถ้าคนคนเขาจะแบบ ส่งของขวัญให้หรือว่าจะ สนับสนุนเราอะก็คือเขาก็ต้องให้หน้าไลฟ์ไม่ใช่แบบเป็นการให้แบบโดยที่แบบมาทักข้อความหรือว่าแบบทำอะไรอะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าเด็กอายุที่ว่าต่ำกว่าสิบแปดปีแล้วเขาแบบไม่ เขาคิดว่าแบบเงินสำคัญใช่ปะก็ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาหลอกหรือไม่หลอกไงแล้วก็ถ้าแบบเด็กมันก็แบบให้ให้ไปอะไรแบบนี้คือกลายเป็นว่าอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เข้ามาหลอกหรือว่าจริงใจถูกปะล่ะเพราะว่าในโลกในโลกบิโก้มีคนหลายประเภทมากๆเลยคือทุกคนต้องแบบถ้าเข้าไปแล้วก็คือต้องต้องใช้เขาเรียกใช้พิจารณญาณในการแบบไลฟ์ด้วย ในการดูด้วยแล้วรายได้มายังไงใช่ไหมก็คือมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่ายอดคือในบิโก้ถ้าวีเจเขาจะเรียกว่าเป็นถั่วยอดถั่วในการเก็บแต่ละเดือนการเก็บนะคะเขาจะนับหนึ่งถึงสิ้นเดือนก็คือจัดการเป็นการเก็บยอด การไลฟ์ของเราแล้วก็รวมไปถึงพอรายได้ตัวที่หนึ่งก็คือมาจากยอดที่เราเก็บตัวที่สองก็คือจะเป็นโบนัสจากยอดที่เราเก็บมันก็จะมีตามขั้น rate ของแต่ละขั้นว่าเเก็บ สองพัน ทัวร์ ได้โบนัสเท่าไหร่เก็บ ห้าพัน ทัวร์ได้เท่าไหร่ก็คือของบีโก้อะจะเริ่มตั้งแต่ยอดเก็บณปัจจุบันนะก็คือว่าเริ่มตั้งแต่ สองพัน ทัวร์ ห้าพัน ทัวร์ หนึ่งหมื่น ทัวร์ สองหมื่น สามหมื่น ทัวร์แล้วก็ห้า ห้าหมื่น ทัวร์จนไปถึงล้านทัวร์นะคะแล้วก็โบนัสขยันไลฟ์โบนัสขยันไลฟ์ก็คือถ้า ตอนนี้เขาก็มีให้กับ วี เจ ที่ว่า ขยันไลฟ์ทุกวันอะไรอย่างนี้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ทัวร์ประมาณนั้นโบนัสกิจกรรมอื่นๆก็คือถ้าเราไปลงร่วมร่วมกับกิจกรรมที่ทางบีโก้จัดให้มันก็จะเป็นถั่วเพิ่มมาให้อันนี้ก็คือจะรวมๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความขยันไลฟ์ของเราหรือว่ายอดที่เราเก็บว่าเราได้ประมาณกี่บาทต่อเดือนนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจูเนียร์จะให้ดู จากการที่จูเนียร์ไลฟ์มาประมาณระยะเวลาน่าจะหนึ่งปีแล้วนะคะว่ารายได้แล้วของจูเนียร์ที่จูเนียร์หารายได้จากทางบีโก้นะคะได้ประมาณเท่าไหร่อันนี้มันจะเอ่อมันจะคำนวณเป็นค่าดอลลาร์นะคะ ดูโฟกัสหรือเปล่าเดี๋ยว นี่ นี่แรกๆเลยก็คือที่ไลฟ์ครั้งแรกก็ประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยสองดอลก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือนี่มันก็จะ อันนี้จะเป็นประวัติการถอนทั้งหมดที่จูเนียร์เคยแบบถอนคร่าวๆมันจะคิดค่าเงินเป็นดอลลาร์ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่แต่ละรอบหรือว่าแต่ละการถอนนั้นตอนนั้นดอลลาร์ค่าเงินเท่าไหร่แต่ที่จูเนียร์แบบเคยได้เยอะสุดก็น่าจะประมาณ น่าจะ ประมาณ สิบสามเค ต่อเดือนประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็น วี เจ ใหม่ๆก็คือขั้นตอนแรกเราก็ต้องเหมือนแบบ เรียกชื่อ user นะคะ user ก็คือเอ่ คนที่เข้ามาดูพยายามทักทายเขาเพื่อที่จะว่าให้เขากดติดตามเราหรือว่าให้เขารู้ว่าเราเป็นเป็น วี เจ ค่ะเพราะว่าบางคน user ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาแล้วแบบเออเขาเขาชอบที่จะอยู่ห้องนี้ค่ะเขาก็จะเข้ามาดูเราไลฟ์ได้อะไรอย่างนี้เขาก็บางคนเขาก็จะส่งส่งของขวัญให้อะไรอย่างนี้ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะส่งให้เท่าไหร่ก็คือสำหรับถามว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีโทรศัพท์ในการไลฟ์ใช่ป่ะแล้วก็จะมีไฟไลฟ์ก็ได้ถ้าสมมติเพื่อนๆมีเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของเราถ้าเราจัดฉาก ไว้แบบให้หน้าในแบบให้หน้าดูอะค่ะคนก็จะแบบอยากจะเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ก็ ถ้าแบบเหมือนเน็ตไม่ดีหรือว่าภาพมันกระตุกอะค่ะทำให้ user แบบไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเข้ามาห้องเราเดี๋ยวจูเนียร์จะแบบ ลองไลฟ์แป๊บหนึ่งนะก็เริ่มแรกเลยแล้วก็ไปที่ขั้นแรกนี้ก็มันจะให้เราเพิ่มหัวข้อใช่ไหมเราอาจจะแบบแรกๆอ่า ฝากกดติดตามหน่อยค่ะหายศประจำค่ะอะไรแล้วแต่เราอันนี้เราก็พิมพ์แบบอ่อยๆหน่อยก็ได้ คิดถึงจังมาหาหน่อย <laughs> คิดถึงนะไม่ได้อ่อย อ่ะแล้วก็มันก็จะมีตัวไอเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราอยู่แล้วฟิลเตอร์สวยแน่นอนแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ไป ข้างบนนี้ก็คือจะเป็นยอดทั้งหมดที่จูเนียร์ที่จูเนียร์เคยเก็บมาแล้วก็ข้างเนี่ยเนี่ยจำนวนคนเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาดูแต่อันนี้จะเป็นบอทอ่ะนะ น้องเจนจีลาสวัสดีค่ะ มาไวโน่ แล้วก็ส่วนข้างบนก็คือจะเป็นยอดที่ว่าเราเก็บแต่แต่ละวันส่วนของขวัญนะคะอันนี้เราก็สามารถดูได้แต่ว่าเราไม่สามารถไม่สามารถที่จะส่งให้ตัวเองได้นะคะจะเป็นอ่าอันนี้ นี่ของขวัญ หนึ่งร้อยเพชรเก้าเก้าเก้า น้องเจนมีปะของของขวัญหน่อย <laughs> อันนี้ก็เวลาแบบ user มาใช่ปะเราก็เข้าสวัสดีค่ะคุณเอกพงศ์ น้องเจนทำอะไรอาบน้ำยังเราก็พยายามแบบที่จะเรียกชื่อชื่อยูทไว้ก่อนเฮ้ยที่รักสวัสดีค่ะ พี่เอกพงศ์ เหมือนไม่เจอนานปะพี่เคยเข้ามาห้องหนูปะพี่มีสองจริงเหรอสองถั่วเอามาดิ <laughs> พี่ที่รักสวัสดีค่ะ สวัสดีครับฝากกดติดตามให้หนูหน่อยได้ไหมคะเนี่ยเราก็พยายามที่จะเรียกชื่อยูสแล้วก็ให้เขากดติดตามเราเนี่ยแต่แบบนี้คือเขาส่งของขวัญให้เราขอบคุณนะคะ <laughs> เห็นปะถ้าแบบเป็นคนที่เป็น user อะค่ะมันก็จะมีเขาก็สามารถตอบเราได้เนี่ยมีชื่อแต่ข้างล่างนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นบอทบอทซะมากกว่าขอบคุณนะคะที่กดติดตาม พี่พี่พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่เอกเหรอคะ คนเล็กหัวใจเทวดาสวัสดีค่ะน้องเจนถามทางมาเลยเนี่ย อัดคลิปอับ <laughs> พี่เอกกับพงษ์ทำอะไรอยู่ คุณสมชายไปอย่าขำนี่ สวยปะสวยเนาะ น่ารักอะ <laughs> แล้วก็วิธีการดูใช่ปะถ้าแบบ user user เปลี่ยนชื่อบ่อยๆอ่ะเราพยายามดูที่ ไอ ดี เขาด้วย แล้วก็เราจำเพราะว่าการจำแล้วก็จำ user ได้ก็คือความประทับใจอย่างหนึ่งของ user ใช่ไหมคะพี่เอกพงศ์พี่ต้นข้าวสวัสดีค่ะ เนี่ยเราก็พยายามจำไว้ ค่ะนี้นะคะก็เป็นวิธีการแบบหาหารายได้ในทางช่องทางแอป บีโก้ นะคะ ซึ่งแบบถ้าใครแบบที่ว่าชอบชอบในการไลฟ์หรือว่ามีความสามารถอย่างอื่นนะคะ ก็ลองโหลดแอปพลิเคชันก็มาเล่นกันได้ หรือว่าใครที่ว่าอยากรู้ ข้อมูล ศึกษาแบบเกี่ยวกับแอป บีโก้ เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจูเนียร์จะแบบเออบอกว่าแบบต้องทำยังไงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ อย่างอย่างแรกเลยในการการไลฟ์อ่ะเราก็ต้องอย่ายึดแค่ว่ารายได้มันมันเป็นรายรายได้หลัก คิดว่ามันเป็นแบบงานอดิเรกในการแบบไลฟ์ถ้าคนที่ว่าชอบไลฟ์อะค่ะ เพราะว่าการไลฟ์แล้วก็มีคนแบบมาคุยกับเราหรือว่าชอบเราอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอาจจะเป็นรายได้หลักต่อไปก็ได้ แต่ว่าเราเอาเท่าที่ว่า เราเอาเท่าที่แบบเราสามารถทำได้ก็พอค่ะสำหรับวันนี้นะคะจูเนียร์ก็ขอจบคลิปการสร้างรายได้ หรือว่าการหารายได้จากช่องทางแอปพลิเคชัน Bigo ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องจูเนียร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ